ทำไม Yamaha R3 ยังไม่กลายเป็น R4 ทั้งที่คู่แข่งหนีไป 400 กว่า ซีซี กันหมดแล้ว 2025 Yamaha R3 รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสเริ่มต้นจากค่ายส้อมเสียง Yamaha ที่ได้ทำการเปิดตัวรุ่นปรับโฉม ชนิดที่แหวกสไตล์การออกแบบให้หลุดไปไกลจากรถโฉมเดิม แต่สเปคภายในของตัวรถรุ่นใหม่กลับไม่ได้แตกต่างออกไปจากเดิมเลย วันนี้เราเลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยกัน ว่าทำไมค่ายส้อมเสียงไม่ทำการปรับโฉมครั้งใหญ่ให้รถรุ่นนี้สักที ทั้งที่ค่ายอื่นเขาก็ปรับเปลี่ยนโฉม หรือขยายความจุเครื่องยนต์ไปเป็น 400 กว่า ซีซี กันหมดแล้ว เพราะถ้าเราดูที่ 2025 Yamaha R3 โฉมล่าสุด ก็จะพบว่าความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจะเกิดขึ้นกับที่เปลือกนอกของตัวรถเท่านั้น แต่ในขณะที่เครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียง 321 ซีซี นั้นจะยังคงสเปคทั้งแรงม้าและแรงบิดไว้เท่าเดิมที่ 42 PS และ 29.5 นิวตันเมตร จะแตกต่างออกไปเพียงแค่เรื่องของมาตรฐานไอเสียที่ตอนนี้สามารถผ่านความเข้มงวดในระดับ Euro 5 Plus ที่จะมีการบังคับใช้ในปีหน้าได้แล้ว แน่นอนว่ารายละเอียดส่วนอื่นของตัวรถไม่ว่าจะเป็นชุดเฟรม ระบบกันสะเทือน และระบบเบรกก็จะยังคงเหมือนกับรถรุ่นเดิม ซึ่งเหตุผลที่ค่ายส้อมเสียงยังไม่ทำการเปิดตัวรถรุ่นปรับโฉมครั้งใหญ่หรือรถรุ่นใหม่หมดจด ก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่นขีดจำกัดของเครื่องยนต์ลูกปัจจุบันที่ตอนนี้มีอายุมากแล้ว การอัปเกรดขนาดใหญ่อาจไม่ก่อให้เกิดความคุ้มค่า เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ R1 และ R6 เพียงแต่รถรุ่นน้องยังพอที่จะสามารถทำให้ผ่านมาตรฐานไอเสียแบบ Euro 5 Plus ได้อยู่ เพราะเครื่องยนต์ลูกนี้ไม่ใช่ประเภทที่ต้องรีดแรงม้ามากนัก ความเป็นไปได้ถัดมาคือ พวกเขาอาจจะกำลังเตรียมแผนในการปรับโฉมครั้งใหญ่ให้กับรถรุ่นนี้ในอนาคต เพียงแต่จังหวะเวลาในตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะสม เนื่องจากมาตรฐานไอเสียแบบ Euro 5 ธรรมดาและ Euro 5 Plus นั้นมีข้อกำหนดการปล่อยไอเสียที่ไม่ต่างกัน สิ่งที่ต่างกันคือความสามารถในการรักษามาตรฐานที่ว่าเอาไว้ในระยะยาว เพื่อให้แน่ใจว่าตัวรถที่มีอายุมากขึ้น จะไม่ปล่อยไอเสียไปมากกว่าตอนที่ตัวรถยังใหม่อยู่ แปลว่าถ้าพวกเขาเตรียมปรับปรุงเครื่องยนต์ครั้งใหญ่หรือเตรียมเครื่องยนต์ลูกใหม่เอาไว้ การเปิดตัวรถรุ่นใหม่หมดจดที่ว่าในอนาคตตอนที่มาตรฐานไอเสียแบบ Euro 6 ถูกบังคับใช้ไปเลยทีเดียว ก็จะช่วยให้ประหยัดต้นทุนได้มาก หรือไม่ R3 ก็อาจจะไม่ใช่รถที่ Yamaha ให้ความสนใจมากเท่าไหร่นักมาตั้งแต่แรก เพราะเราต้องไม่ลืมว่ารถรุ่นนี้ยังมีร่างแยกอย่าง R25 ที่วางจำหน่ายอยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่เป็นประเทศบ้านเกิด รวมถึงประเทศอินโดนีเซียที่ใช้เป็นฐานการผลิต ซึ่งเป็นตลาดที่รถรุ่นนี้ไม่ได้มีความเสียเปรียบด้านความจุเครื่องยนต์ เนื่องจากคู่แข่งรุ่นอื่นในตลาดก็ถูกจำกัดความจุไว้ที่ 250 ซีซี เหมือนกัน แปลว่าตราบที่รถใน 2 ตลาดหลักยังคงขายต่อไปได้ ค่ายส้อมเสียงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนขยายความจุเครื่องยนต์ตามคนอื่น เพราะต่อให้พวกเขาทำเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่ใหญ่ขึ้นออกมา ก็ยังจำเป็นต้องลดความจุเครื่องยนต์เพื่อเอามาขายในตลาดหลักของตัวเองอยู่ดี เพราะถ้าเราดูไปที่รถกลุ่มเดียวกันอย่าง Honda CBR 250RR และ Kawasaki ZX 25R ก็จะเห็นได้ว่าค่ายรถรายอื่นต่างก็พัฒนารถของตัวเองที่มีสเปคจัดเต็มออกมา เพราะต้องการแย่งส่วนแบ่งตลาดในคลาสนี้จาก Yamaha R3 ที่ยึดหัวหาดตลาดอินโดนีเซียและญี่ปุ่นอยู่ก่อน ถ้าค่ายส้อมเสียงต้องการปรับปรุงสเปคของตัวรถเพื่อแก้เกมจริง พวกเขาก็น่าจะโฟกัสไปที่การชนะคู่แข่งที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ มากกว่าจะมาเน้นขยายความจุเครื่องยนต์เพื่อไปสู้กับรถในกลุ่ม 400 กว่าซีซีในตลาดส่วนอื่นของโลก หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย